นี่เป็นภาพเหตุการณ์เครื่องบินสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์ตกขณะลงจอดที่สนามบินนานาชาติโตรอนโตเพียร์ซันของแคนาดาเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น โดยเครื่องบินมีสภาพพลิกหงายท้องหลังลงจอดที่สนามบินเพียร์ซันและเกิดไฟไหม้ มีคนบนเครื่องบินทั้งหมด 80 คน เป็นผู้โดยสาร 76 คน ลูกเรือ 4 คน ทั้งหมดได้รับการอพยพลงจากเครื่องบิน ในขณะที่เครื่องบินกำลังเกิดไฟไหม้ ส่วนใหญ่นั้นปลอดภัย แต่ว่ามีผู้บาดเจ็บ 18 คน สายการบินเดลต้ารายงานว่าเครื่องบินลำดังกล่าวเป็นเครื่องบินชนิด CRJ 900 เครื่องยนต์เดียว ผลิตโดยบริษัทบอมบาร์ดิเย่ของแคนาดา เป็นเครื่องบินของสายการบิน Endeavor Air ซึ่งเป็นสายการบินในเครือของสายการบินเดลต้า ส่วนสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกยังไม่สรุป แต่ว่าก่อนเกิดเหตุทางสนามบินเพียร์ซันรายงานสภาพอากาศว่าที่สนามบินนั้นมีลมแรงและอุณหภูมิหนาวจัด หลังเพิ่งเกิดพายุหิมะถล่มแคนาดาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้หิมะตกสะสม 22 เซนติเมตร และทำให้เที่ยวบินล่าช้า จึงทำให้สายการบินต่างๆ พยายามบินทดแทนเที่ยวบินที่ล่าช้า เพราะพายุหิมะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา